ในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมารีวิวดูวิธีการทำระบบสะสมแต้มนะครับว่ามี trick ยังไงบ้างแล้วมีหลักการยังไงบ้างที่ดูเหมือนแบบมันไม่ได้ ยุ่งยากแต่ในขั้นตอนจริงๆแล้วมันมี detail ข้างในอีกหลายขั้นตอนวันนี้เราจะมาแกะให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะที่เห็นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้นะครับผมจะทำระบบสะสมแต้มซึ่ง สิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำสะสมแต้มเนี่ยก็คือการออกแต้มใช่ไหมครับก็คือออกแต้มจากแอดมินแอดมินจะเป็นคนออกแต้มให้นะครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจะไปที่หน้าแรกก่อนตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าแรกนะครับและผม อาจจะไม่ใช่แอดมินนะครับมาถึงปุ๊บเนี่ยถ้าบังเอิญคนที่ไม่ใช่แอดมินนะครับแล้วมาเห็นวิธีการนะอย่างผมบอกเนี่ย ถ้าผมทำ list menu ขึ้นมาไว้ เฉพาะ staff ก็คงไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเป็น keyword แบบนี้ แบบบุคคลภายนอกแล้วเขาสามารถที่จะพิมพ์เพื่อบอกว่าอยากจะออกแต้มในนี้เนี่ย ผมทำเอาไว้ในการออกแต้มเพื่อขี้เกียจพิมพ์ประมาณนี้นะ15แต้มไว้ แล้วถ้าผมไม่ใช่แอดมินนะครับแล้วผมเข้ามาคลิกเนี่ยผมอยากจะออกสัก2แต้ม นี่มันก็จะเป็น keyword หล่นนะครับว่าออกแต้มมา2แต้มเนี่ยแต่พอมันไปตรวจสอบนะครับมันก็จะเช็คแล้วว่าไอคนเนี้ย ไม่ใช่แอดมินแน่นอน นี่เห็นไหมครับก็จะตอบมาแล้วนะครับว่าคุณไม่มีสิทธิ์ออกแต้มนะเป็นเฉพาะเจ้าหน้าที่คราวนี้เดี๋ยวผมจะเป็นเจ้าหน้าที่ให้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะกลับมาเป็นสู่เจ้าหน้าที่แล้วนะผมจะกดออกเลขเดิมนะครับว่าเป็น2แต้ม ตรงนี้นะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่แล้วเดี๋ยวตรงนี้แต้มจะถูกออกมานะครับโดยการที่ ตัว LINE Chatbot นะครับก็จะไป gen แต้มออกมาให้เรานี่ออกมาแล้วนะครับ2แต้มนะในที่นี้เนี่ยผมมี solution ที่ทำไว้อยู่2แบบก็คือแบบแรกก็คือการ Copy ข้อความที่ได้แต้มมาเนี่ยเอาไปส่งให้กับเพื่อนที่อยู่ใน LINE OA ที่เขาเวลาเขามาซื้อของเราหรือเขาทำกิจกรรมบางอย่างแล้วเราอยากจะให้แต้มเขานะครับในส่วนที่2ก็คือสำหรับการแชร์บางคนไม่ได้อยู่ใน LINE OA นะครับเป็นเพื่อนที่อยู่ข้างนอกของ LINE อย่างตัวผมในหน้าที่ตรงนี้ที่เห็นนะครับก็คือการขายสติกเกอร์เนี่ย LINE OA ไม่สามารถที่จะส่งสติกเกอร์ได้ต้องส่งจากตัวบุคคลไปหาเพื่อนดังนั้นผมก็จะแชร์ ตัวที่เป็นลิงก์เนี่ยนะครับให้กับเพื่อนสมมติว่าผมให้กับเพื่อนนะส่งไปแล้วปุ๊บเพื่อนได้รับแต้มอารมณ์ก็จะเป็นแบบนี้เลยว่าโอเคเพื่อนได้รับแต้มนะครับอันนี้คือเพื่อนที่อยู่นอก LINE OA เลยเสร็จแล้วพอเขาคลิกเข้ามาเท่านั้นเองมันก็จะวิ่งเข้ามาสู่ LINE OA ด้านนอกเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะเมื่อกี้ผมส่งไปที่ตัวผมถ้าสมมุติว่าบังเอิญ คนนั้นเป็นคนนอกคลิกปั้งขึ้นมาเห็นไหมฮะ เข้ามาสู่ด้านในเรียบร้อยแล้วจากนั้นนะครับเราก็ทำการส่งเข้าไปในห้องแชทของ LINE OA สังเกตการออกแต้มออกมานะครับแต้มนี้จะเป็นการ เจนตัวที่เป็นเหมือนกับเป็นแต้มแต่ไม่มีบอกนะครับว่ามันอาจจะเป็นแค่โค้ดรหัสเอาไว้สำหรับทำอะไรบางอย่างแต่เราให้เบื้องหลังเป็นคนจัดการให้เราสังเกตนะครับเมื่อกี้ผมออก2แต้มนะ ตอนนี้แต้มก็ได้รับ 2 แต้มไปเรียบร้อยแล้ว และในเหตุการณ์เดียวกันครับ เวลาที่ผู้ใช้งานได้รับแต้มไปเรียบร้อย เขาก็อยากที่จะรู้ว่าตอนนี้มีตัวเองเนี่ยในตัวเองเนี่ยมีการสะสมแต้มไปสักเท่าไหร่แล้ว เราก็ทำหน้าเมนูหนึ่งขึ้นมานะครับ เป็นเรื่องของการดูโปรไฟล์ตัวเอง ผมก็คลิกเข้าไปเพื่อดูโปรไฟล์ตัวเอง เพื่อจะไปดูนะครับว่ามีแต้มเท่าไหร่แล้ว ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมกดใช้แต้มไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยวถ้าผมจะลองกดซ้ำอีกทีนึง แล้วถ้าเพื่อนกดแชร์ลิงก์แบบนี้ให้ไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ตอนนี้ผมเข้ามาสู่ในหน้าโปรไฟล์แล้วมันก็จะมีการกดดูแต้มตัวเองนะครับ ผมก็คลิกเพื่อที่จะดูแต้มตัวเองว่า ตอนนี้เรามีแต้มอยู่ที่เท่าไหร่ ตอนนี้นะครับผมส่งเข้ามาแล้วเดี๋ยวรอดูนะฮะ ว่าตอนนี้ผมมีทั้งหมด 14 แต้มนะครับ ในทั้งหมด 50 ก็คือเมื่อไหร่ที่ครบ 50 ถึงจะได้ตัวรางวัลนะครับ ในที่สะสม point ไปเรื่อยๆนี่แหละ คราวนี้เหตุการณ์เดียวกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ผมย้อนกลับขึ้นไปนะครับ รหัสตัวนี้นะครับที่ผมใส่เข้าไปแล้วและตัวผมได้รับแต้มไปแล้ว ถ้าผมกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วส่งเข้าไป รหัสนี้นะครับที่มันเคยถูกใช้ไปแล้ว มันจะไม่สามารถที่จะนำกลับมาใช้อีกได้นะครับ ให้ดูนะ นี่คือการใช้แบบใช้แล้วจบไป นี่ก็ไม่สามารถที่จะรับแต้มได้แล้วนะครับ เมื่อคราวนี้ในเหตุการณ์เดียวกันเลย ถ้าสมมุติว่าเขาสะสมนะครับ สะสมแต้มไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จากการที่เราเจนแต้มตัวนี้ให้เขา เดี๋ยวผมจะเจนแต้มให้อีกทีนึงนะครับ ให้ดูเลยว่าถ้าสมมติว่าผมมีแต้มที่ ให้ เยอะกว่านี้นะครับ แล้วตัวเลขแต้มเนี่ยที่ได้รับเนี่ยมันเป็นเลขแบบไหนนะครับ ให้ดูนะ เมื่อกี้ผมออก 2 แต้มนะ ถ้าผมคลิก 2 แต้มเหมือนเดิมนะครับ จากที่เราเคยเห็นเป็นรหัสมันจะเป็น QWA 50 เสร็จแล้วผมออกแต้มใหม่นะครับ อีก 2 แต้ม เดี๋ยวลองดูนะว่าตอนนี้ถ้าสมมติว่าผมกดคัดลอกลิงก์เข้าไป แล้วผมลองเอามาวางนะครับในห้องแชท แล้วผมกดส่งไปสังเกตว่า ตัวรหัสด้านหลังนะครับ มันไม่ใช่แล้วเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ ผมก็กดส่งเข้าไปปึ้งเห็นไหมครับ มันเป็น WLC แล้วก็เป็น 2ดูนะครับ ความหมายมันไม่เหมือนกันเลยนะ เพราะว่าตัวเลขกับตัวนี้มันก็เป็นรหัสที่เราทำไว้เพื่อแฝงนะครับ ว่าให้เขาไม่รู้เลยว่ามันเป็นรหัสอะไร ต่อให้เขาไปพิมพ์มั่วแค่ไหน ยังไงก็ไม่เจอแล้วครับ ตอนนี้ได้รับมาอีก 2 แต้มแล้วนะ ผมจะกดเลขซ้ำเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะ WLC 2 มันก็จะถือว่าเป็นการใช้งานแล้ว ตรงนี้เบื้องหลังเราก็ทำการ เจนตัวแต้มเนี่ยแหละ เพื่อว่าเมื่อไหร่ที่ถูกใช้ไปแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถที่ใช้งานได้เลย เมื่อกี้ผมมีทั้งหมดนะครับ เมื่อกี้ได้มาอีก 2 แต้มแล้วผมก็มี 14 แต้มเดิมตอนแรกนะครับ ผมเพิ่งได้มาใหม่มา เสร็จปุ๊บผมก็ไปดูที่โปรไฟล์ ผมอยากจะคลิกดูนะครับดูแต้มแล้วหน่อย พอตอนที่เราคลิกแต้มไปนะครับเราก็จะเห็นแต้มของเราโผล่ขึ้นมาจากเดิมนะครับเมื่อกี้14นะผมก็จะให้มาอยู่ที่16แล้ว เดี๋ยวเราไปดูตอนที่แบบ เคสที่มันจะครบ50แต้มเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเพื่อให้แอดมินเนี่ยเตรียมตัวทำอะไรได้บ้างนะครับตอนนี้16แล้วถ้าผมบวกเข้าไปนะครับ16บวก อีก50ก็ตีซะประมาณนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ34แต้มผมจะออกแต้มในฐานะแอดมินนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพิมพ์ก่อนออกแต้มนี่ ก็34แต้ม นี่เลยเขียนตรงๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับแอดมินสามารถที่จะพิมพ์อะไรแบบนี้ได้เลยแต่ส่วนคนนอกไม่สามารถที่จะมานั่งพิมพ์ตรงๆอะไรอย่างนี้ได้นะครับอันนี้ก็จะเอาไว้สะดวกสำหรับคนที่ทำงานด้วยมือถือเพียงเครื่องเดียวแบบผมเนี่ยผมจะทำมือถือเครื่องเดียวแล้วไปไหนก็ทำงานได้นะเสร็จแล้วผมจะ Copy นะครับเดี๋ยวดูรหัสนะครับปุ๊บออกมาเนี่ยผมส่งเข้าไปอย่างนี้ แล้วพอผมคลิกเข้ามาปุ๊บแต้มก็จะคือมันคือ XEG25 ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเลขที่เป็น34แต้มในการที่จะใช้ไปคำนวณบวกลบเลยนะครับ ตอนนี้เราส่งเข้ามาแล้ว เดี๋ยวรอดูนะครับว่าแต้มที่ผมกดเข้าไปเมื่อกี้ผมออกทั้งหมด34แต้มเลยพอครบเห็นไหมฮะ พอครบ50แต้มปกติการออกแต้มปุ๊บมันก็จะมีบอกว่าเป็นการบันทึกแต้มเท่าไหร่ใช่ไหมแต่พอเรา ได้แต้มครบตามที่กำหนดปุ๊บตรงนี้เลย ข้อมูลก็จะถูกให้เราเนี่ยเข้าไปแลกรางวัลนะครับในนี้ผมก็มีสติกเกอร์ให้เขาเข้าไปเลือกรางวัลได้เลยว่าเขาอยากได้รางวัลอะไรพอหลังจากที่แลกรางวัลเข้าไปเรียบร้อยเนี่ยถึงจะเริ่ม reset ออกมาเป็นศูนย์ เหมือนเดิมนะครับหรือเราอยากจะ แยกสินค้าแลกรางวัลว่าเราจะหัก point เท่าไหร่ก็สามารถที่จะทำได้นะครับในที่นี้ผมก็ทำทิ้งไว้เหมือนกันแต่แค่ว่า ยังไม่ได้เอาออกมาใช้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูเนี่ยผมบอกว่าผมจะแลก ของรางวัล แลกของรางวัล เสร็จแล้วก็ ใส่ในเรื่องของตัวแต้มที่จะใช้ไปอย่างสมมติเมื่อกี้เนี่ยผมใช้50แต้มเลยมันก็ต้องเสีย50แต้มแน่ๆแล้วก็บอกเรื่องของรายละเอียดของรางวัลนะครับซึ่งจริงๆมันไม่ควรคีย์แบบนี้มันควรที่จะให้เขาจิ้มแล้วก็เลือกแล้วก็หักลบ auto เลยแต่พอดีผมไม่ได้เอามาใช้แต่เอามาแสดงให้ดูว่าข้างในมันมีอยู่เหมือนกันนะครับในที่นี้ผมบอกว่าผมแลกเป็นสติกเกอร์ อย่างนี้เลยสติกเกอร์นะครับแล้วผมก็ส่งเข้าไป ไอ้ตัวเลขตอนแรกที่เราได้50แต้มเนี่ยมันจะถูกหักลบออกไปหมดเลยตามที่เราเตรียมข้อมูลเอาไว้ตอนนี้นะมันถูกหักไปเรียบร้อยแล้ว นี่แล้วถ้าเราอยากจะดูนะครับก็ดูแต้มไปพิมพ์ว่าดูแต้ม จริงๆเราทำ rich menu มันจะง่ายกว่านะครับพยายามไม่ต้องให้เขาพิมพ์ให้เขาคลิกมันจะง่ายที่สุดนะครับพอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยตอนนี้แต้มถูกหายไปหมดทุกอย่างแล้ว กลับไปดูเราก็ยังจะเจอแต้มที่ของเราเป็นเพียงแค่ศูนย์เพราะว่าเราแลกของรางวัลไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนลิงก์อื่นๆที่เราเคยคลิกไปแล้วนะครับมันแลกไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะใช้ได้นะคลิกอีกครั้งหนึ่ง34แต้มเนี่ยเป็นความหวังโอ้โหผมต้องใช้ได้แน่นอน แต่มันไม่ได้นะครับ เราก็ทำ LINE Chatbot เพื่อป้องกันการออกแต้มซ้ำนะครับ ป้องกันการใช้ข้อมูลเดิม และใช้สิทธิ์แอดมินในการที่จะออกแต้มได้ ต่อให้มีผู้ใช้งานนะครับ มาคลิกบอกว่าแต้มเพื่อให้โชว์ตัวแต้มแบบนี้ ถามว่าทำได้ไหม เราไม่ให้คนอื่นก็ทำได้นะครับ แต่นี่ผมทำให้ดูว่าถ้ามีคนที่แบบอยากจะเข้ามาเจาะเราอยากจะเข้ามาลื้ออะไรของเรานะครับ ก็ให้เขาอะคลิกออกแต้ม ได้แบบนี้คลิกไปเลย แต่ยังไงก็ไม่มีทางออกได้ถ้าเขาไม่ใช้แอดมิน อันนี้ก็คือการทำระบบสะสมแต้มผ่าน LINE Chatbot นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียหนึ่งนะที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ลองดูว่า ถ้าเวลาเราทำขั้นตอนของการที่จะทำระบบสะสมแต้มหรือว่าตัว CRM เนี่ยเพื่อให้ User หรือให้ผู้ใช้งานของเรานะครับ ลูกค้าเราเนี่ยจะได้แบบว่ามีแรงกระตุ้นในการซื้อของในการจับจ่ายของเราอยู่ใน LINE OA จะได้จบอยู่ทุกอย่างอยู่ใน LINE OA แล้วก็เพียงใช้มือถือเครื่องเดียวในสโลแกนที่ผมบอกเสมอนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีคอร์สเรียนในการทำระบบสะสมแต้มแบบนี้แหละ แล้วก็แลกของรางวัลและสังเกตนะครับ ว่ามันมีเรื่องของการป้องกันหลาย ๆ อย่างอยู่ด้านใน ซึ่งเราเห็นอย่างเงี้ยอาจจะดูว่ามันง่ายนะแต่ในการเขียนข้างในมันมีหลาย หลายชั้นเหมือนกัน แล้วก็มีหลายฟังก์ชันที่ต้องมาคอยเช็คคอยตรวจสอบคอย validate เดี๋ยวเอาไว้เตรียมพบกับคอร์สของการทำ CRM ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว เอามาเนี่ย อันนี้เอามาให้ดูเป็น guideline ก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลาสเรียน เราจะได้เข้าใจภาพรวมทั้งหมดได้ง่ายขึ้นนะครับ วันนี้ถ้าใครได้ฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะ ถ้าถูกใจในคลิปวิดีโอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ